สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC พ่อจ๋าแม่จ๋านะคะ มาเจอน้องจ๋าสวนบุญประจวบจ้า
ครับ
มาดูราคาต้นไม้กันจ้า
ครับก็เดี๋ยวเริ่มจากต้นไม้ตรงนี้ด้านนี้เลยครับ
ครับผมเชิญชมเชิญดูนะคะพาครูไปดูก่อน
เดี๋ยวเอาจากตรงนี้ก่อนอันนี้เป็น
อันนี้อะไร
กล้วยไม้รองเท้านาลีครับมันเป็นช่วงฤดูที่
วันนี้เราเริ่มต้นด้วยกล้วยไม้
อันนี้จะช่วงฤดูที่กล้วยไม้รองเท้านาลีในตระกูลรองเท้านาลีกำลังเริ่มออกดอกัตัวนี้จะเป็นเหลืองเมืองกาญครับ
คร บ เหลืองเมืองการ
ครับเนี่ยดอกเขา
ลองดูเนาะ
ถ้าตัวนี้ดอกเขาจะเริ่มใหญ่แล้ว
นี่โอเคเดี๋ยวครูหยิบให้
ครับ ครับ
ชึบ
ครับ
นี่นะคะรองเท้านารีชื่อว่าเหลืองเมืองกา
ครับ เลี้ยง ครับเหลืองเมืองกาญครับ
ร นะคะนี่นะคะ
ครับ กระถางละ90 บาท
90 บาทราคาดีดีนะคะ90 บาทนะคะนี่ค่ะเป็นฤดูกาลเขาเหรอ
ใช่ครับเป็นฤดูกาลครับที่ตอนนี้รองเท้านาลีกำลังเริ่มออกทยอยออกดอกไปเรื่อยๆครับออกมัน
หน้าร้อน อ๋อ ครับผม
จริงๆรองเท้านาลีมันมีแบบว่าเยอะมากน่าจะมีเป็น100
อืม
กว่าสายพันธุ์
ครับผม
ในอยู่ในตระกูลรองเท้านาลีครับมีอยู่เยอะแต่อันนี้เริ่มออกดอกก่อนก็เริ่มเอามา
โอเคนะคะ นะ โอเค 90 บาทนะคะเอฟน้องได้เลย
ครับ 90 บาทครับ แล้วก็
เชิญครับ
อันนี้จะเป็นกล้วยไม้ดินครับ
กล้วยไม้ดินนะ
ครับ อันนี้ชื่อว่าเอื้องพาวดินเหมือนเดิมครับ
นี่
แบบนี้ราคา60 บาท
60 บาทนะคะเครื่องพาว
ครับดอกบานนานมากดอก
ครับ
ก็ได้แค่แบบสีสันแต่ไม่ได้มีกลิ่นหอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อสีสดอะเนาะสีชมพูจัดมากเลย
ครับ ครับ แล้วเขาก็บานนานครับ3 เดือน4 เดือนอยู่อย่างนี้นะครับเขาก็จะบานอยู่อย่างเงี้ย
อืมครับ
บานนานมาก แล้วตัวนี้ก็เหมือนเดิมตัวนี้คาริบินแดงครับ
คาริบบินแดงนะคะใบนุ่มๆนะคะ
คาริบินแดง นุ่มครับวันนี้ 80 บาท
เอาไว้จัดสวนได้80 บาทจ้า
ครับ ก็อันนี้ก็เหมือนเดิมครับวาสนา9ชั้น
วาสนา9 ชั้น 70 บาท
70 บาท ครับผม
โอเค
แล้วก็อันนี้จังด่างครับ
จังด่างนะต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ
ครับ 280 บาท
280 บาทค่ะจังด่างนะคะ
ลายเริ่มสวยครับยิ่งอยู่แดดลายยิ่งสวย
ครับผม
ครับ แล้วก็
อะไรอ่ะชบาด่าง
<laughs> อันนี้ชบาด่างครับ <laughs> สีใบก็สวยดี
ไม้แดดไหม
ไม้แดดครับยิ่งครับยิ่งต้องแดด
เลี้ยงแดดเนาะ
100% เลยยิ่งแดดยิ่งสวย ครับ
นี่ค่ะ
แบบนี้50 บาท
50 บาทค่ะชบาด่างค่ะ
ครับ แล้วก็เข็มพิกุลก็50 บาทครับ
นี่ค่ะ
ครับ แล้วก็อันนี้เป็น
อันนี้คือ
ออมสตรอเบอรี่ครับ
สตรอเบอรี่
ครับออมสตรอเบอรี่ครับออมสตรอเบอรี่ไอครับ
ไอซ์ อ๋อครับ
ครับนี้80 บาทครับ
80 บาทโอเค
แล้วก็ ลิ้นมังกรแคะครับ
ครับ
แต่ว่าผมไม่ค่อยอันนี้ไม่ค่อยรู้ชื่อจริงๆมันจะมีชื่อแต่ผมไม่รู้ชื่อว่าอะไร ครับ
โอเค
กระถางละ120 บาทครับ
ครับ120นะคะ
120ครับ แล้วก็อันนี้เพนเลดี้
เพชรเลดี้
ครับ80 บาท
80 บาท หมดเลยเหรอ3กระถาง80 บาทหมดเลยเหรอโอ้
ใช่ครับกระถางละ80 บาทครับ
โอเคราคาเท่ากันนะคะ
แล้วก็ตัวนี้เป็น กอเลียสครับ
อืมเหรอ
กอเลียส ครับอันนี้100 บาท
อืม
มันก็จะคล้ายๆกับ กอลีก้านกลมก้านแบนพวกเนี้ย
อ๋อ
แต่ตัวนี้เหมือนใบมันน่าจะใบน่า
ใบบางกว่าไหม
เหมือน
สาวว่า
ผมคิดว่าเหมื
ครูว่าใบมันกลางกว่าอืม
อน ครับ แล้วน่าจะไม่ใหญ่เท่าคิดว่านะครับ
อ๋อครับก็เลยได้ในนามกอเรียสนะคะ
ก็นะ ครับตัวนี้ผมไปหาข้อมูลมาจริงๆคือมันมาเป็นภาษาอังกฤษผมก็พยายามอ่านว่ามันกอริอูไม่ใช่ผมก็เลย
ครับ ไม่ใช่กอริออซัมไม่ใช่เนาะไม่ใช่เนาะ
ไม่ ใช่กอริออซัมครับ
กอเรียส
ตัวนี้มันเป็นกอเลียสผมไป
อืม
หาข้อมูลมาชื่อว่ากอเลียสเพราะว่าผมได้มาแล้วมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษมา
โอเคนะ100 เดียวนะคะ
ครับ100 บาทเป็นวางข้อขึ้นยอดแล้ว
โอเค
พวกนี้เป็นเนี่ยขึ้นยอดแล้ว
อ่าอันนี้อะไรครับ
ตัว อันนี้ เศรษฐีเงินหนาใบยาว คือผมแยกมาจากกอที่มันด่างครับที่ก่อนหน้านี้ที่ใครเคยดูก็จะเห็นว่าที่ผมเอาตัวด่างมาขายพวกนี้จะเป็นตัวที่แยกมาจากกอด่าง
อืม ครับผม อ๋อ แยกมาจากแม่ด่าง
ครับ ครับมันบางตัวก็มันก็ขึ้นด่างไปเลย
ใบเงิน ครับ
บางคนซื้อไปก็ด่างบางคนก็ซื้อไปก็ไม่ด่าง
อืม ครับ
ก็เป็นลุ้นๆครับแบบนี้120 บาท
120นะคะ
เอาเป็นลุ้นครับเอาเป็นลุ้นได้
พาเลโซก็ตัดข้อมาให้ 80 บาทเนาะ
ครับ ครับพาเลโซก็จะเป็น
พาเลโซ
วางข้อขึ้นยอดแล้ว80 บาท
ใช่ นี่นะคะ 80 บาทนะคะ
แล้วก็การส้ม 250 บาท
ก้านส้ม 250นะคะ โคตรรวย 150
ก็มีโคตรรวย150 บาทแล้วก็กุมารดำกุมารแดงครับแบบนี้ 200 บาทครับ
จะมีกุมารดำกุมารแดงเท่าไหร่อ่ะ 200 บาทนะคะ
ครับผม
โชคเก้าชั้นเขียว 200
เล็ก เชือกกระชังเขียว 200ครับ
อ่า
แล้วก็เบอ
เบอร์กิน
ร์กิน150 บาทครับ
เบอร์กิน 150
ก็ มันเป็นตัวที่ผสมกับอะไรนะเลคฮองโกที่มันจะเป็น ออกมาเดี๋ยวมันก็ด่างเขียวบ้างด่างน้ำตาลบ้างอะไรเนี่ย
ก็มันมาจากเล็กคองโก
ใช่คือมันจะมีตัวที่เบอร์กินเฉยๆแล้วก็
เออ
เบอร์กินผสมกับเลคฮองโก
ใช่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 
ครับตัวนี้เป็นเบอร์กินที่ผสมกับเลคฮองโก
โอเค
ที่มันจะขึ้นด่างครับ
เดี๋ยวมันจะมาด่างสีน้ำตาลนะประมาณนั้น
ใช่ครับด่างสีน้ำตาลด่างเขียวอะไรประมาณเนี้ยมัน
150กอใหญ่ๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
เยี่ยมนะคะมีสองกระถางนะวันนี้นะ
ครับ
อยู่บ้านมีอีกไหม
มีอีกเยอะครับ
มีอีกเยอะนะคะสั่งได้นะคะ
ครับ
อ๋อ <laughs> น้ำเติมน้ำตลอดเลยเด็กเสิร์ฟคนนี้เนี่ย
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มา อืม เอา present เลยครูดูดน้ำอยู่ present ดิครูดูดน้ำอยู่หิวน้ำเออมาต่อครับผม
ครับแล้วก็อันนี้เป็นภูปีกนกครับ140 บาทครับ ภูปีกนก
อืม
<laughs> ฟอร์มก็ดีครับอย่างนี้เป็นภูปีกนกด่างขาวนะครับ140 บาท
อืม
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น
ยังโอมเสิร์ฟน้ำอยู่
อันนี้จะเป็นอีพีใบพายครับตัวที่คือเป็นตัววางข้อแหละขึ้นยอดแล้วพวกนี้จะเป็นยอดทั้งหมดเลยครับ
อืม 80 บาทราคาด
80 บาทครับ แล้วก็จะเป็นถ้าต้นนี้250
ี
บาทก็คือว่า
โอ้ยเกาะหลักแล้วเนาะน้องจ๋าเนาะ
ก็หลักแล้วก็จะเป็น2ยอดครับแล้วเขาก็คือแบบเริ่มตั้งฟอร์มแล้ว
อ่า นี่นะคะสวยๆแบบนี้เลย 250
อย่างนี้ ครับอย่างนี้250 บาทเวลาส่งผมก็ส่งทั้งรากแบบนี้เลยนะครับ
ครับผม
ส่งไปอย่างนี้เลย แล้วก็อันนี้เป็นกล้ามกุ้งครับ
กล้ามกุ้ง กล้ามกุ้งด่าง
กล้ามกุ้งจริงๆตัวนี้ผมขายอยู่450แต่ว่าผมยังไม่ลืมลบป้าย
เอาเหรอเดี๋ยวให้ราคาพิเศษ
ครับเพราะว่า ไอตัว550นะมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งแต่ว่าขายไปแล้วผมก็เลยย้ายป้ายมาปักไว้เฉย
อ๋อ ครับผมครับผมโอเค450 นะอันนี้เนาะ
ครับ 450ก็ผมลองไปแหวกดูแล้วก็ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้
นะ
ขึ้นว่าเพราะว่ามัน
ด่างเนาะ
ด่างครับ
โอเคโอเค
ขึ้นคือเป็นใบบางข้อแล้วขึ้นยอดแล้ว
ครับผม ได้ครับ
อย่างนี้ต้นนี้อันนี้450นะครับ
450 จ้ะโอเคค่ะ
450 บาทครับ แล้วก็อันนี้กุ้งข
กุ้งโขน
นแบบว่าหลาย
กอแน่นๆเลยนะน้องจ๋าเนาะ
ครับ หลายคนชอบถามว่ามันเป็นแคะหรือเปล่าผมคิดว่ามันจริงๆมันไม่ได้เป็นแคะหรอกครับแต่ว่า
มันเป็นกอเฉย
ใช่เขาเป็นกอเฉย
เดี๋ยวมันก็ใหญ่เดี๋ยวมันก็ใหญ่
มันก็เลยดูเหมือนว่ามันแคะเพราะว่าบางตัวบางกอที่ผมเอาไปตัดแยกที่เป็นต้นๆแล้วอ่ะมันก็ใหญ่ปกติครับแต่ว่า
อืม อืม อืม
ถ้าบางคนชอบที่เป็นไม้ฟอร์มกอไว้เปลี่ยนกระถางแต่ว่าจะไม่แยกจากกันอ่ะ
ครับ
มันก็จะใบมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ามันก็จะไม่ได้ใหญ่มาก
อืม โอเค
แต่ถ้าเราตัดแยกอ่ะจะใหญ่ครับ
ได้อยู่เนาะ
แต่นี้120 บาทครับ
120ครับโอเคครับ
แล้วก็ฟิโลใบเลื่อยด่างครับตัวนี้
ใบเลื่อยด่าง190นะคะ
190 บาท
โอเคหน้าวัวใบกัญชา
ครับตัวนี้หน้าบัวใบกัญชา180 บาท
นี่นะคะมันแอนโทเรียมนะเป็นตระกูลแอนโทเรียมนะคะนี่180 จ้า
ครับ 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 180มันก็จะขึ้นเป็นเนี่ย
ผู้
ครับแล้วก็บูชลูอินโดด่างครับ 100 บาท
ครับ
อย่างเงี้ย
นี่นะ
ลายมันก็ดียิ่งมาแสงยิ่งดีครับไอตอนแรกพวกเนี้ยมันอยู่ในตู้แล้วก็มันไม่ได้แสงมันก็จะออกแบบ
โอเค อืม
เขียวอ่อนเฉยๆ
ครับโอเค
พอเอามาแบบว่าพอได้แสงแล้วมันก็จะเริ่มขึ้นลายสวย
โอเคครับ
ก็พระ
พัตตาซาน้ำ 180 บาทนะคะนี่ค่ะ
ครับพระตาสนามตัวนี้ 180 บาทครับ แล้วก็ตัวนี้พาวมณี
คาวานิอาย
อาย 120 บาท
120ค่ะ
เสน่ห์จันทร์
เสน่ห์จันทร์
ครับเสน่ห์จันทร์ขาว280 บาทครับ
280 บาท
ครับ
โอเคไหลเหลือง
ครับไหลเหลือง50 บาทครับ
50 บาทจ้านี่โบโบโบ
ครับ ครับ อันโบด่างน้อยตัวนี้ด่างน้อยแต่ได้
อันนี้ด่างเนาะเริ่มจากด่างน้อยก่อนนะคะ
<laughs> ด่างน้อยแต่ก็พอขึ้นแทงมาก็ด่างเหมือนแม่
โอเค
ด่างแค่ไหนลูกด่างแค่นั้น
โอเคนะ
<laughs> อย่างนี้อันนี้200 บาทครับ นะครับ
200
แล้วตัวนี้วางข้อยังรากเดินแล้วแต่ยังไม่ขึ้นหน่อยัง
อืม
คือแบกดูแล้วเขาเริ่มแทงหน่อมาแล้วแต่ว่ายังขึ้นไม่พ้นนะครับ
อือหือ ยังขึ้นไม่พ้นนะ
อันนี้ก็ 200เหมือนกันครับ
200เหมือนกันนะจ๊ะ
ครับ แล้วก็อันโบ
แล้วต้นใหญ่ๆล่ะจ๊ะ
ใช่อันนี้850 บาทครับ
850ไปเลยนะคะกระถางนี้ 850จ้า
ใช่ครับ ถึง 850ก็ มันจะด่างแบบเหมือนแยกฝั่งครับถ้าฝั่งด้านนี้จะด่างเยอะฝั่งด้านนี้จะด่างน้อยแต่ว่าก็ยังด่างนะครับดีกว่าที่แบบว่าหลุดไปเลย
อืม โอเค ค่ะ โอเค
อันนี้ก็ยังด่างแต่ว่า
ได้อยู่
ถ้าสังเกตดูจากตัวนี้ใบเก่าอันนี้ใบรองล่าสุดก็คือพออีกใบหนึ่งที่ขึ้นมาจะต้องขึ้นฝั่งนี้ผมคิดว่ามันก็จะด่างมากกว่านี้ผมจะด่างขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
อันนี้ 850 บาท
ใช่มันจะด่างขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วถ้ามันมีเชื้อด่างอ่ะ
ครับ ครับตอนนี้850
850นะจ๊ะโอเค
แล้วก็
ไทคอนสวยจังเลยต้นนี
ครับ ไทคอ้น550ครับ
550นะคะ
ครับ
นี่นะคะจอชบูโน่นะคะ
จอร์จบูโน่เหลือตัวนี้ 450 บาทต้นโตนะครับ
450 ค่ะ
แต่ถ้าวันศุกร์อะผมมีต้นใหญ่ใหญ่มากเลยแต่ว่าขายไปแล้ว
ครับ
แต่ต้นนี้ก็โตอยู่นะ
ครับ
ใส่กระถาง 8 นิ้วไว้สวย
สวยอยู่สวยสวยค่ะ 450
อันนี้ 450 บาทครับลายก็ดีอยู่
นี่ มาดูช้างขาวน้องจ๋ากันนะราคาดีมากเอฟให้ทันนะคะต้นเนี้ยบอกเลย
ช้างขาวไล่จากต้นนี้ก่อนนะครับ
นะคะ เริ่มจากต้นนี้ก่อนนะโอเค
ครับ ต้นนี้ 850 บาทครับ
อันนี้850บาท
ครับ
มิ้นท์หรือขาว
ลาย ตัวนี้มิ้นครับจริงๆมิ้นทั้งหมดแต่ว่ามันจะคือมันอยู่ที่แสงด้วยแสงมันอยู่ในที่ที่แบบแสงมันเยอะมันก็เลยจะออกขาวแต่ว่าแม่เป็นมิ้นทั้งหมดครับ
นี่ โอเค ครับ
ตัวนี้มันจะมีหน่อ
อันนี้มีหน่อด้วยก็เลย 850จ้าต้นแรกนะคะ
ครับ ครับอันนี้ ครับอันนี้ 850
นี่ค่ะ 850นะคะต้นต่อไปค่ะ
ครับต้นนี้
ต้นนี้นะคะ
750ครับ
อันนี้750นะคะ
จริงๆในใจผมมองว่าต้นนี้สวย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยใบเพราะว่าอะไรรู้ไหมจ๋าลงลายก้านไง
คือ ครับ แล้วก็คือแบบลายเขาก็แบบนิ่งดีสวยดี
ลายก้านอย่างดีอ่ะ ลายก้านสวยมากบอกเลยเท่าไหร่นะ
ลายก็สวย ครับ อันนี้750ครับ
750โอเค
ใช่ครับ มองเวลาขายทุกตัวก็
เสียดาย
เสียดายทุกตัวครับ
<laughs> คอนเซปต์ขายไปเสียดายไปนะคะ
ขายไปเสียดายไป
จ๋าสวนบุญประจวบ
ผมยังไปนอนฝันถึงไอออเรียผมอยู่เลยผมขายไปเขาผมเปิดราคาเล่นๆ
นะ <laughs> ขายไปเสียดายไป
แล้วเขาก็
เขาก็ซื้อผมจริงๆ
ซื้อจริงๆแล้วเขาก็เอา2ต้นด้วย แล้วผมก็เอ๊ะเสียดาย
เอาเลี้ยงใหม่เลี้ยงใหม่
ก็ยังไปนอนเสียดายก็ยังแบบไปนอนพูดกับเจนว่าเอ้ย
เลี้ยงใหม่เลี้ยงใหม่
เสียดายว่ะโทรไปขอซื้อเขาคืนได้ไหมเขาอยู่ขอนแก่นเราตามไปเอาก็ได้ <laughs> ก็ยังคิดอยู่นะครับถ้าต้น
<laughs> ต้นนี้สวยมากบอกเลย
ครับต้นนี้650 บาท
นี่650นะคะ
ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาป้ายออก
ลดราคาให้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ลดราคาให้เลย
อันนี้3ใบกับ1หลอดที่กำลังจะขึ้นครับ
หลอดแล้วหลอดลายด้วยหลอดแบบด่างแน่นอนจวดจ้าดเลย
ใช่ครับแล้วแค่อย่างเงี้ย ครับก็ เห็นอยู่แล้วว่ายังไงก็สวยครับ
ครับผม
เพราะว่าดูจากอันนี้ใบแรกนะครับ
ครับ
อันนี้ใบแรกเซิร์ฟมาก่อนลองดูก่อนนี่ใบที่2มาก็โอเคครับ
เริ่มเปิดมาแล้วพอใบที่ 3 เท่านั้นแหละเรียบร้อยเลยนี่แหละ
ใบที่ 3 ก็ครับอันนี้
นี่ลายทรงประกวดนะนี่ลายประกวดนะนี่
ครับอันนี้ลายสวย แล้วพอใบอันนี้เนี่ยใบที่4กำลังจะขึ้นมานี่ก็เอาจริงนะครับเขาเอาจริงแล้ว
ค่ะนี่นะคะ
อันนี้650ครับ
650เท่านั้นนะคะขอบคุณพี่ประหยัดนะคะบอกช้างขาวน้องจ๋าสวยทุกต้นเลยครับ
ครับ
นี่นะคะ
ครับ
กรุบกริบฝั่งนี้คือ
<laughs> แล้วก็
บอลกระดาษกับออดิบนะ
บอล กระดาษครับบอลกระดาษก็จะเหลือประมาณนี้ครับอันนี้ 150
นี่ นะคะ 150
ครับต้นละ150 ก็สวยสวยดีครับลายสวยดี
โอเคนะคะต้นเล็กก็ 50 บาท
ครับ ครับ50 บาทก็จะมี
เรามีออดิบด้วยนะนี่นะคะ
ครับมีออดิบากิวครับแล้วก
ออดิบวากิว็
เหลืองอันดามันอันนี้บอลกระดาษครับ 50 บาท
เหลืองอันดามัน บอลกระดาษ50 บาทหมดเลยนะ
ใช่ครับ
โอเค ฝั่งนู้นก็จะเป็นไม้ดอกนะคะที่เป็นกล้วยไม้ทุกประเภทส่วนนี้มีหมด
ครับเขาจะเป็น กล้วยไม้ ครับกล้วยไม้ทุกชนิดก็อยากได้อะไรก็ลอง
นะคะ ทักเลยนะ
add ไลน์มาแล้วก็สอบถามดูก่อนครับก็คือมีบางตัวก็อาจจะราคา
ครับ
สูงบ้างหรือว่าอาจจะราคา soft ลงบ้างเพราะบางทีบางอันราคาที่สูงก็คือมันอยู่ในกอที่ใหญ่มาก
อืม อืมโอเคตามไซส์
แล้วก็จะอยู่ในราคานี้ใช่ครับตามขนาดไซส์มากกว่าครับ
ตามไซส์ โอเคนะคะฝากช่องทางการติดต่อติดตามหน่อยครับ
ครับ ฝาก ช่องผมนะครับช่อง YouTube ชื่อสวนบุญประจวบนะครับแล้วก็ Facebook ก็จ่าสวนบุญประจวบนะครับแล้วก็เพจก็สวนบุญประจวบนะครับ
ครับ โอเค
ฝากติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะครับ
ครับผมขายดีๆเด้อสวัสดีครับค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ